สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ ชาวไทยทั่วโลกแล้วก็ชาวไทยที่อยู่ ที่เมืองไทยด้วยนะคะ หรือว่าคนที่ไปทำงานหาอยู่หากินต่างแดนพี่น้อง แล้วก็คนที่อยู่ทำงานหาอยู่หากินทางบ้านบ้านเฮาเนาะภาคอีสาน หรือว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้เนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ พุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการดังที่ใจหวังตั้งไว้นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวไหมสะใภ้ Belgium มื้อนี้สิพาไปไสน้อเนาะ เปิด เอ่อ ปีใหม่ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่โควิด เอ่อ ซารอบแรกมาแล้วก็รอบที่สอง พอมารอบที่สองมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่า Pitsamai ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ ก็จะทำงานบ้าง ก็จะ เอ่อ ยุ่งยากกับเรื่องการงาน แล้วก็ แล้วก็เรื่อง เอ่อ Pitsamai ก็เคยเป็นโควิดนะคะ ติดโควิดก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเยี่ยมชมที่เดิมๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่วงนี้จะเป็นอากาศหน้าหนาวนะคะ จะเป็น จะพาไปเบิ่งช่วง เอ่อ หน้าหนาวพี่น้อง ตอนที่ทำคลิปใหม่ๆก็คือหน้าร้อนนะคะ หน้าซัมเมอร์ ตอนนี้ก็จะเป็น winter time ของ เอ่อ ยุโรปนะคะ ประเทศ Pitsamai ที่ Pitsamai อยู่นะคะ ก็จะเป็นประเทศ Belgium ค่ะ ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ We go เอ็นซี มาค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่เดิม
Central Station.
<laughs> อ่า him say อะไร <laughs> เอ่อ train station นะคะ หรือว่าบ้านเราที่เรียกว่าสถานีรถไฟนะคะ ไปค่ะ เดินเข้าไปดูข้างในไปชมกันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างในจะสวยมากเลยนะคะ มาครั้งที่แล้วก็คือว่า เอ่อ ไม่ได้พาเข้าไปเพราะว่าโควิด เขาไม่ให้ เอ่อ ผู้คนเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปหรือเปล่า สงสัยให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเห็นคนเดินเข้าไปเยอะๆ ไปค่ะ ตามมาเลยจ้า เจ ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ สถานีรถไฟหรือว่า train station <laughs> อืม ไปค่ะ เดินตรงนี้ได้ไหม We can walk or not นี่ค่ะ ที่เขาเรียกว่า สถานีรถไฟนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาว winter time เนาะเดือนมกรา ปกติเราก็จะเห็นหิมะแล้วนะคะ แต่ว่า ปีนี้จะลงหิมะจะลงเอ่อ ไม่รู้ว่าโซนไหนนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย เสียงดังหรือว่าเสียงไม่ดัง ติชมกันได้นะคะ เพราะว่า เราต้องใส่ผ้าปิดจมูกเดินนะคะ ถ้าเราออกมาจากรถหรือว่าออกมาจากตัวบ้าน ก็คือว่า จะ ต้องใส่ ผ้าปิดจมูกทุกคนนะคะ คือคือถ้าเข้าไปข้างในถ้าใครไม่ใส่ผ้าปิดจมูกก็คือ อ่า ร้อยห้าสิบยูโรค่ะ ใช่ไหมอ้วน if we no put uh, mask go inside hundred fifty euro
two hundred fifty.
อ่าสองร้อยห้าสิบยูโรค่ะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในด้วยกัน เออ อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นจักรยานนะคะ จักรยานที่เขาให้เช่า ที่เขาให้เช่าขับ ปั่นไปตาม ไปไหนก็ได้ค่ะ ที่ คือมันจะมี ที่จอดอยู่ของเขาของเขาของเขาอ่ะ จะเป็นแบบนี้ตตลอดนะคะ คือช่วงนี้หน้าหนาว <laughs> ไม่มีใครอยากปั่นจักรยาน ไปค่ะ เดินไปข้างในค่ะ หนาวค่ะ ข้างนอกหนาวมาก เบิ่งเสาไหมพี่น้อง เบิ่งเสาไหมพุ่นน่ะ เห็นตาตาขอเลาะ ไปค่ะ เห็นตาตาขอเลาะ อันนี้จะเป็นหินเด้พี่น้อง หินภูเขาหินสกัดนะคะ อันนี้จะเป็นหินสกัดนะคะ ไม่ใช่หินบ่แม่นหินที่แบบว่าอันเฮ็ด เอ่อ เผาขึ้นมาเองเด้พี่น้อง คือว่าสมัยตะกี้เขาเจ้าอั่นหินสกัดบ้านเฮาเอิ้นหินสกัดน่ะนะพุ่นน่ะ โอ้ย เดินค่ะ เราถึงข้างในแล้ว สวยงามมากพี่น้อง ตามมาค่ะ ต้นคริสต์มาสยังไม่เอาออกนะคะ ก็คือให้มันประมาณวันประมาณหลังวันที่ห้าหรือว่าวันที่สิบนะคะ หลังวันที่ห้าหรือว่าวันที่สิบมกรา ดูค่ะ ข้างในโอ้ยสวย สวยงามมาก พี่น้อง นี่แหละ Pitsamai จะมานี่ ช่วงนี้คนจะหน่อยพี่น้องเพราะว่าโควิดเนาะ มาพี่น้อง สิพามาขึ้นขั้นใดตรับเปิ้ลเลย พาพี่น้องย่างขึ้นบันได นี่พี่น้องขันเข้ามาในนี่เขาต้องใส่แมส ต้องเว้นระยะห่าง เอ่อเมตรห้าสิบ จากคนอื่นนะคะถ้าเราครอบครัวเดียวกันไม่เป็นไร เบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่งข้างเทิงเด้อพี่น้อง ค่ะดูข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นหินอ่อน อันนี้จะเป็นหินอ่อนนะคะ สวยไหมเอ่ย มื้อนี้สาวไหมสิมื้อนี้สาวไหมดีใจค่ะได้พาพี่น้องมาเบิ่งข้างใน อืม นี่ค่ะเป็นเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะ ตามมาค่ะ เพื่อนนะพี่น้อง งามคือหยังนี่ อืม อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะ เอ้ย อันนี้จะเป็นเมืองเอ่อ เป็นเมือง Antwerp นะคะหรือว่า Antwerpen คันบ้านเฮาก็สิเป็น เอิ้นว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งแหละเนาะค่ะเนาะ คือว่า หลายๆคลิปได้พูดมาแล้วว่า เมือง Antwerpen นี่เป็นเมืองที่ ที่ใหญ่กว่า อ่าบรุเซลส์นะคะ โอ้ยเมื่อยขึ้นบันไดพี่น้อง แว่นตากับเข่าฝ่า <laughs> ถอดออกก่อน <laughs> อันนี้มันเข่าฝ่า พี่น้อง อืม พูดน่ะ หินของแท้เด้นี่บ่แม่นอัน อันนี้ก็จะเป็นหินอ่อนนะคะ หินอ่อน ที่บ้านเฮาราคาแพงๆนั่นแหละที่ไปปูพื้นบ้านเฮานั่น นี่ สวยงามค่ะ สถานีรถไฟอย่างคือมางามคักแท้พุ่น หัวลำโพง อืม โอ้ย ทั้งพี่น้อง ต้นเสานี่ก็เป็นหินอ่อนได้พี่น้อง เป็นหินที่เขาแบบว่าเอ่อ hand handmade นะ เอ่อ คนสมัยเก่าจักว่าจักเป็นพันปีแล้วล่ะเบิ่งทรงนี่ อืม สวยงามค่ะ โอ้ยมื้อนี้สาวไหมคือดีใจแท้ได้เปิดปีใหม่ได้มาพาพี่น้องมาเที่ยวชมข้างใน อันนี้จะเป็นรูปมือ จะเป็นรูปมือของเอ่อ ของตำรวจนะคะของโปลิซี่นะคะ <laughs> เขาไม่ให้จับ <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> ขอโทษพี่น้องนะคะ ขอโทษ <laughs> ขอโทษพี่น้อง เพราะว่าเพราะหันได้อ่านไปที่นี่อั่นตากล้องเลยเลยสี่มาบางหันเนี่ย ก็เลยอุ้ย อุ้ยขอโทษนะคะ I'm sorry I don't know นี่แหละพี่น้องรถไฟกับสีแลนมาสองข้างนะเห็นนะรถไฟกับสีแลนมาสองข้างนี่จะพาไปดูข้างล่างวะที่นี่อืมข้างทางพุ่นก็สิเป็นร้านค้าร้านหยังคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อืมเอ๊ะตำรวจ police police ใส่เสื้อสีแดงนะตำรวจโอ้ยหนาวพี่น้องบัดยามมันไอ้เกิดเกิดกัดกาดเนี่ยก็อย่าว่าให้กันเด้อพี่น้องเพราะมันหนาว
Smell good waffle.
เออ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟ รถไฟจะวิ่งมาจอดที่ชานชาลานะคะ เอ่อ ฝั่งนั้นก็จะเป็นรถไฟมาจอดที่ชานชาลาเหมือนกัน อันนี้จะไปเก้น จะไปเก้นนะคะ เซนเซนปีเตอร์ คือแล้วแต่ชั่วโมงไหนอันไหนจะเข้ามาอาจจะมีหนึ่งสองสาม one two three
Yeah, also Charlie.
อ่า อันนั้นก็จะมีนะคะ อยู่ข้างล่าง ข้างล่างคือเขาจะเข้ามานะคะ อันนั้นก็จะเป็นร้านค้าร้านขายของ เออใหญ่นะพี่น้อง นี่แหละเปิดปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุข สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อืม Pitsamai ก็มาอยู่ อันประเทศ Belgium เนี่ย ปีที่เจ็ดแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็เดินทางไปไปมามาก็ Pitsamai ก็มามีครอบครัวอยู่ที่ประเทศ Belgium แต่ก็กลับไปเมืองไทยไปเยี่ยม พ่อแม่เยี่ยมญาติ ทุกปีค่ะมีมีปีนี้แหละพี่น้องบ่ได้กลับ ปีกายบ่ได้กลับ เพราะว่ากะด้วยสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเมืองไทย ไปค่ะบัดที่นี่สิพาออกไปย่างอันถนนคนเดินอ่าที่เขาเรียกว่าอ่า walking street เนาะอ่าอยู่แต่อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าแมร์นะคะ ไปค่ะจะพาไปดูสถานที่ช้อปปิ้งอ่าของแบรนด์เนมหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อเสื้อผ้าของใช้หรือว่าอะไรทุกอย่าง จะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ถนนตรงนั้นคือเขาจะไม่ให้รถยนต์เข้าไปนะคะ แล้วทีนี้แต่วันนี้ยังไม่รู้ว่าร้านค้าเขาจะเปิดหรือเปล่าเพราะว่า แต่ถ้าถามว่าเปิดเปิดไหมเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ คือร้านค้าจะเปิด ร้านค้าร้านขายของขายเสื้อผ้าที่ถนนตรงนั้นจะเปิด ปกติแล้วเอ่อที่ที่ประเทศ Belgium นี้ก็คือวันอาทิตย์ร้านขายของทุกร้านเขาจะปิดนะคะ ปิดขายของปิดทำการ คือก็จะมีแค่เปิดวันอาทิตย์อาทิตย์แรกของเดือน จะเปิดทำการขายของนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันวันแรกของเดือนแล้วก็เอ่อ เป็นช่วง solde ด้วย แต่ไม่รู้ว่า วันนี้เขาจะ solde หรือเปล่า solde นี่แปลว่า ลดเปอร์เซ็นต์ของลดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปค่ะ ไปดูกัน <laughs> เดี๋ยวก็เห็นพี่น้อง มันเป็นฝ้า พอเข้ามาในนี่มันร้อนออกไปมันหนาว วาฟเฟิลไม่อ้วน โชว์วาฟเฟิล